สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม AK ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Trove นั่นเองนะครับผมซึ่งเราไม่เคยถ่ายเกมนี้เลยใช่ไหมเราก็จะมาถ่าย Trove กันนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะผมที่ อาทิตย์นี้ไม่มีคลิปนะผมเพราะว่า คือด้วยความที่ดันมันยากเกินไปนะผมก็เลยไม่ได้ลงนะครับผม เอาล่ะนะครับวันนี้เราก็จะมา ตะลุย dungeon นะครับผมไปในแต่ละตัวละครนะครับผมซึ่ง ผมก็จะเอาเฉพาะตัวที่ผมมีนะเพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้ก็อาจจะมีไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้มาถ่ายบ่อยนักนะครับผม โอเค โดยในวันนี้นะครับผมเป็นโปรเจกต์ของบูมแมลงนะครับผมเป็นคลาสหลักที่ผมเล่นเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดกล่องก่อนได้กลิมนะครับผม เป็นคลาสหลักนะฮะที่ผมเล่นเป็นตัวที่มี2อาวุธนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวสักครู่หนึ่งนะครับผม เพื่อให้ตัวละครเราดูเท่นะอันนี้ก็เท่นะผม โอเค ผม ไม่ได้มาเล่นบ่อยนะผมทำให้ของก็ ไม่ได้ดีมากนะครับผมไม่มี Radiant ด้วยนะผมเพิ่งเป็น Shadow 4 อยู่นะครับผมเอาล่ะ วันนี้เราจะมาลง <coughs> Uber 5 กันนะผมตัวละครอื่นผมไม่สามารถลง U5 ได้นะผม เนื่องจากว่ายังนูบเกินไปนะนี่เห็นไหม ผมมีไอตัวดอกไม้นี่นะครับชื่ออะไร โคโรแมนเซอร์หรือเปล่าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะผมมีลูน่าแลนเซอร์ทูมไรเซอร์ บูมเมอแรงเกอร์บูมเมอแรงเกอร์นะครับผมขอเรียกบูมเมอแรงแล้วกัน Gunslinger นะครับผมแล้วก็มีPirate กัปตันแล้วก็ Knight นะครับผม Knight นี่ผมก็ชอบนะแต่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โอเคเราจะไป Cursed Island แล้วกัน เพิ่งเล่นได้เมื่อวานนะผมโหลดเสร็จเมื่อวานแล้วก็มา ย้อนวันวานนะผมก็เราก็เล่นไปชิวๆนะสนุกดี แต่ว่าเวลาถ่ายนี่ก็จะรู้สึกกระตุกนิดนึงนะ ถ่ายอยู่ปะเนี่ยน่าจะถ่ายอยู่นะครับ โอเคถ่ายอยู่ เราย่อตรงนี้ไปโอเค เปิดแมปแป๊บ เราจะไป ที่เป็นรูปกระดูกนะผม ไป ผมได้สัตว์เลี้ยงตัวโปรโมชั่นมาด้วยนะผมใช่ป่าวะมันเป็นกิจกรรม เนี่ยตัวเนี้ย เป็นสัตว์ขี่นะผมได้ตอนที่ เขาแจกแจกในเว็บ MMO RPG มั้งถ้าจำไม่ผิดนะผม ก็ไปสมัครแล้วก็ รับมานะ ไม่รู้ว่าเขาแจกอะไรเพิ่มหรือเปล่า โอเค แล้วผมก็มีคลับด้วยนะ เดี๋ยวขอเปิดหน้าต่างแป๊บหนึ่งคลับ ตัว P โอเค คลับที่ผมอยู่จริงๆก็คือ No Name TH นะครับผม คลับไร้ชื่อ สร้างเองนะโอ้ยค้าง ผมค้างบ่อยนะเกมนี้ แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจมากครับ ตอนนั่งเรียนพิเศษอยู่ก็นั่งเล่น โตโยกูลไปด้วยนะผม แล้วก็ ลงดันโดนาโต้นะผมผ่าน แล้วก็แบบกะว่าถ้าเกิดว่ามัน drop โดนาโต้ก็ดีอะสิ แล้วมันก็ drop เลยนะผม โอ้โห รู้สึก ฟินมากนะครับ จะได้ไม่ต้องลงแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ก็ลงนั่นแหละ แต่ว่า สู้ไม่ไหวอะ <coughs> ผมต้องเอาเพื่อนที่เป็นไอ้นี่ไป ชื่อที่เป็นอามอนอะอามอนฟ้า เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเขารีแล้วนะผม โอเค ไม่รู้จะไหวป่ะนะ ผม ไม่รู้ ผมไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะ สวัสดีครับ ฮัลโหล อันนี้เป็นดัน เป็นปราสาทนะครับผม คนเล่นก็ปราสาทเหมือนกันนะเนี่ย ถุย ไม่ใช่ละ ฮัลโหล it's me นายเป็นบอสของที่นี่ไหม ดูเหมือนว่านายจะไม่ นี่ ใช่ปะเนี่ย นี่น่าจะเป็นบอสแล้วครับผม โอ้ย ผมต้องกินยา ปั๊มยาครับ ปั๊ม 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 ปั๊มยา ทำไม โอ้ อะไรวะ มาถึงเปิดตาย ประเดิมด้วยการตายเลยอ่ะ โคตรอุบาท เอาใหม่ เอาใหม่ เทคสอง เทคสอง กินก่อนครับ ไป เราจะไปปลูกบ้านแถวนั้นนะ ผมจะได้ ตายแล้วเกิดตรงนั้นเลย โห แมปย้ายใหญ่นะฮะ โอเค เรามานั่งดูของนะผม นี่นะฮะ เป็นดาบของผมนะ ผมใครแนะนำ stat ดีๆก็ ใครรู้ stat ดีๆ หรือว่ารู้ว่าควรทำไงต่อก็บอกผมด้วยก็ได้นะ ผมเล่น ไม่เก่งนะ ก็เลยไม่รู้ว่า stat อะไรยังไงนะผม ก็ที่ผมใช้ตอนนี้เป็นดาบ ไอ้นี่นะผม <coughs> อันนี้นะ ก็มี damage อยู่ที่ 915 นะครับผม Max HP อยู่ที่ 1,500 jump 12 Movement 9 นะครับผม อันนี้ ส่วนใหญ่ผมอยากจะเน้น Heart Regen นะ แต่ว่า มันไม่ได้อะดาบผมกลัวว่าเปลี่ยนไปแล้วมันจะเอา stat ห่วยๆมาให้นะ ผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะ ร่อนไป ฮึบ โดนหนึ่งที โอเค ลุยต่อนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียง talk ไหมไอดิวน่าจะทักมานะผมไม่ไอดิวก็ไอบูม Hello you are motherfucker กูรู้มึงทำอะไรกูไป มึง กูจะฆ่ามึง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 ฟ้าเอาดิ กู Boomeranger นะเว้ยโอ้ ตายอีกแล้วอ่ะดูดิโหผมแม่งหนุกมากเลยว่ะ คราวนี้ผมจะเอาตัวของ นี่ไปนะครับเป็นธนูนะ ตอนนี้ผมคิดว่า ถ้าผมเอาไปสู้เนี่ยผมอาจจะชนะก็เป็นได้นะผม อันนี้รูปร่างหน้าตาดาบที่แท้จริงนะไอดาบที่ผมใส่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นแค่ skin นะครับผมโชว์ ถามว่าเอา skin มายังไงนะครับก็ แค่ขาย ย่อยอ่ะไม่ใช่ขายย่อยนะผมย่อยเจ้าตัว อาวุธนั้นๆไปนะผม หลบแป๊บหนึ่ง ปึ๊บหลอยนะผม หลอยหลอยหลอยแหมกูบวกกับมึงตรงๆไม่ได้กูว่าหลอยสิครับ รออะไรล่ะ อุ้ยอุ้ยจะหล่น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  จะหล่นว่าอยู่ตำแหน่งนี้ก็ได้ อยากได้ลูกเจี๊ยบมากเลยอะ คือบูมแมลงนี่มันเป็นตัวที่แบบโหสายเอ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ชิตอยู่ไหนวะอุ้ย เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนจุดก็ได้ มีอยู่ตรงนี้ครับ โอเค ฮัลโหล โอเคหวังว่ามันจะ แรงระเบิดจะไม่โดนเราแล้วนะครับผม ตายได้แล้วมึงอ่ะตายได้แล้ว เฮ้ยได้เจี๊ยบแล้วลูกเจี๊ยบ อะไร อ้อยมีกล่องแดง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ เอาดาบไปบวกแล้วครับ มา ออกไปกูจะเก็บของ มึงใครกูจะเก็บของ วุ่นวายจังเลยชิบหายชิบหายเอ้ยวุ่นวายเหรอ ยังไงกูวะยังไงกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราจะตายเราจะตาย ผมมีเจ้าตัวของ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนหนังสืออะ ไม่ใช่หนังสือดิเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เครื่องรางปะ ไม่รู้อะเวลากินเลือดแล้วมันจะตีแรงขึ้นแล้วก็ฮิวนะผมเช็คกัน เป็น Emblem นะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะละเปิดกล่อง Air Gem สีม่วงนะครับผม ไม่โอเคเลย ด้านบนนี้น่าจะบอสแล้ว ผมขอเตรียมตัวกับ ธนูของผมก่อน โอ้ย นั่นไงครับ แต่ยังเป็นไม่ใช่บอสหลักอะนะครับหลอยบอสไปยาวๆครับนั่นระเบิดอยู่นี้แล้วครับ ดีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาไอ้บูมไอ้เหี้ยไอ้บูม โคตรเสือกเลยโคตรเสือกเลยอันนี้แบบแม่งแบบ ไม่รู้จริงๆว่าแม่งมานะครับ เอาหมด โอ้โหดูมันครับ ตูสัตว์จะหลอยหลอยชิวๆกูไม่หลอยก็ได้วะบุก บุกมันโหดมันโหดกว่าผมเยอะครับไอ้บูมอ่ะ นี่นะกูเสือก โอเคของส้มอย่างเดียวเราไม่เอานะผม ไปต่อครับ นี่ฮะ แชมเปี้ยนเอ้ยยังเป็นบอสอยู่ครับ โห ระเบิดมันโหดกว่าเราอีก คลิปนี้ฝากบอกถึงบักบูมด้วยครับนายแน่มาก อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับบอสบอสอย่าพึ่งครับบอสอย่าพึ่งครับ นี่กู เต้นโชว์เลยเว้ย ไม่ใช่ละ ตายตายเย่ ไอ้บูมมันเป็นสายธนูนะผมเล่นดาบอ่ะ อุ้ย ของดำไหม อ๋อของลุงเว้ย เก็บนะผม เอาไปย่อยนะ เก็บสิโอเคมีแค่อันเดียวเหรออันเดียวก็อันเดียวไป บอสไอ้นี่แล้วครับ เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมบอสเหลือเลือดแค่นี้ใช่บอสหลักปะเนี่ย อ๋อยังไม่ใช่ครับเป็นเหมือนแบบ ตัวขั้นเฉยๆ ไปเจอบอสที่แท้จริงกัน มึงใช่ไหมใช่ป่าวะตัวไหนวะไอ้ต้องไอ้ตัวนี้ดิโอ้มัน uppercut รอกูเลยโอ้โหพ่อหนุ่มนักซิ่ง พ่อหนุ่ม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 กู รอให้บูมชุบมัน มันอยู่โนเนมป่าวะอยู่ดิใช่ผมจำได้ว่าอยู่กด P ดู อันนี้นี่ไงคุณบูม เราต้องเขียนภาษาคาราโอเกะ อะ <laughs> กดเกิดกูกดเกิดก็ได้ป่ะ ปรากฏว่า ไอ้เชี่ยบูมตาย เอ้ยลงใหม่ครับลงใหม่ ฮัลโหล it's me มึงทำอะไรกูไว้ มันมาด้วยความเร็วแสง เฮ้ย uppercut กูหลบก่อนกูหลบก่อนกูหู มึงจะทำอะไรกู uppercut เหรอ uppercut แล้วไงวะ uppercut อุ้ยกูหลบก่อน uppercut อีกแล้ว โดนไปกูไม่ยอมโดน uppercut มึงหรอกนี่กูU5เลยนะเว้ย เอ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยกูแจกเลือดไปแล้วนะฮะ ระเบิดลีระเบิด uppercut หลบแล้วโอ้โหผมวิ่งไกลมาก ยังไงอะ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  ยังไงอะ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 โอ้โหถึงกระค้างเลยทีเดียว completed โอ้ของส้มล้วนนะครับผม โอเค ก็นะครับผมคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก่อนไปเราจะไปทำการเปิดกล่องนะครับ9กล่องนะกดเลยกล่องแรก ปั๊บ Air Gem สีม่วงนะกล่อง2สีม่วงนะครับผม Air Gem Dust นะครับสีม่วงนะครับผมสีม่วงนะครับสีม่วงนะครับผม สีม่วงอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โคตรเหี้ยเลยโอเคนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบอยากให้ทำต่อนะครับก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวจะมาทำต่อแน่นอนนะครับผม นะอันที่จริงไม่คอมเมนต์ผมก็มาทำต่ออยู่แล้วล่ะ <laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย